อ๋อเจ้าเป็นใครมาจากไหน ทำไมมาอยู่ในร่างแม่กาลเกต
ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะคะ
ใช่ละสิ เจ้าตายมานานกี่มากน้อยแล้ว ทำไมไม่ไปผุดไปเกิด
ฮะ
ตกใจที่ข้ารู้ใช่หรือไม่ เอาละ เจ้าจะยอมออกไปดีๆ หรือจะให้หมอผีมาขับไล่
โอ้ย คุณหมื่น
ไปเสียเถิด อย่ามีทรมาน แล้วไปเกิดเสีย ถ้าช้าไปกว่านี้ วิญญาณของเจ้าจะเล่ร่อน หาทางเกิดไม่พบไม่เจอ
ไม่ใช่นะคะ คือว่า
ข้าไม่ถือโทษโกรธเจ้าหรอก ออกจะเห็นใจด้วยซ้ำ ที่เจ้าเป็นสัมภเวสีไร้ญาติขาดมิตร จึงต้องหาที่พักพิง
คุณหมื่นคิดว่าข้าเป็นผีเหรอคะ
ไม่ใช่หรือ
ข้าเป็นผีใครล่ะคะ คนตายคนไหนมาเข้าสิงคะ แล้วทำไมข้าถึงยังเป็นข้าอยู่ไม่ใช่คนที่ตายคนนั้น คุณหมื่นคะข้าไม่ใช่ผีข้าคือการะเกดค่ะแต่เหตุเพราะมนต์กฤษณากาลีทำให้ข้าเหมือนคนวิปลาสพูดจาไม่รู้เรื่องจำความไม่ได้เรื่องนี้คุณหมื่นต้องรับผิดชอบเพราะว่าคุณหมื่นเป็นคนสวดมนต์สาปแช่งข้าหาว่าข้าไปฆ่าคนข้าไม่เกี่ยวเสียหน่อยกล่าวหาและยังสาปแช่งข้าแถมตอนนี้ให้ข้าเป็นผีอีกข้าไม่ฟ้องหมิ่นประมาทก็ดีเท่าไหร่แล้ว
หยุดกล่าววาจาน่าเกลียดน่าชัง
น่าเกลียดน่าชังตรงไหนคะข้าพูดความจริงอยู่
ข้าบอกให้หยุด เจ้าเป็นคนกำเริบ ไม่รู้จักกาลเทศะ วาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความ จิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวาร ไม่เอาการเอางาน ขี้คร้านตัวเป็นขน ดีแต่แต่งตัวนั่งชม้อยชายตาหน้าขาวหน้ารำคาญ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเจ้าค่ะ